สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนก็มาเจอกับช่อง Poona USA กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปูนาจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเปิดขวดโหล ส้มหมูที่ปูนาทำลงคลิปไปนะคะ ปูนาทำคลิปไปก็ประมาณ 5 วันแล้วเนาะ แต่ปูนาเพิ่งอัดคลิปลงไปนะคะ วันนี้ปูนาก็เลยนะคะ เมื่อครบ 5 วันแล้วนะคะ ปูนาก็จะมาเปิดโอ้โหกลิ่นนี้หอมนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามพร้อมๆกันนะคะ ก็อย่าลืมท่านที่เข้ามาใหม่นะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA นะคะสำหรับท่านที่กดติดตามแล้วปูนาขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะ มาติดตามกันค่ะว่าหน้าตาส้มหมูจะเป็นอย่างไรค่ะ มาดูกันค่ะมาดูเดี๋ยวปูนาจะเปิดนะคะ ว่าหน้าตาส้มหมูของปูนาจะเป็นอย่างไรนะคะ โอ้โห ขอบอกเพื่อนๆเลยนะคะ ว่ากลิ่นนี่หอมชวนรับประทานมาก แล้วเนื้อหมูนี่จะแข็ง ขอบอกว่า ดูหน้าตานะคะ ดูหน้าตาส้มหมูของปูนาด้วยจ้ะพี่น้องโอ้ยเนื้อหมูนี่มันจะเนื้อแน่น แล้วก็ได้ที่มากเลยนะคะ กลิ่นนี้จะหอมกระเทียมนะคะ ขอดมหน่อย แม่จะบอกคุณมันหอมดีจริงๆนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นปูนาจะพาเอาไปทอดนะคะ จะพาเอาไปทอด มาดูลักษณะการทอดของปูนานะคะ โอเคมาติดตามกันนะคะ ช่วงที่ปูนาจะทอดนะ ตอนนี้ปูนากำลังจะเอาส้มหมูมาทอดนะคะ ข้อที่ปูนาอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ เวลาเราทอดหมูเนี่ย หรือว่าทอดปลาส้มหรือว่าทอดปลาทูอะไรก็ตามเนี่ย ก่อนที่เราจะลง ไปทอดนะคะ เราต้องใช้ แป้งนะคะ แป้งซุปแป้งทอดนะคะคลุกเคล้า เนี่ยอันนี้เป็นสูตรที่ไม่ลับนะที่ปูนาจะมาแนะนำนะคะ สำคัญเลยนะคะ เพราะว่าเวลาไปทอดนี้มันจะทำให้สีสัน ของ สิ่งที่เราจะนำไปทอดคือพวกปลาส้มหรือว่าพวกหมูส้มหรือว่าพวกปลาทูทอดหรืออะไรก็ตามที่แบบว่า เราจะมาทอดมันจะทำให้ดูน่ารับประทานนะคะ สีสันน่ารับประทานแล้วมันจะทำให้กรอบนอกนุ่มใน แล้วมันก็จะอร่อยนะคะ อันนี้คือเคล็ดที่ไม่ลับนะคะ ที่ปูนาจะนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะ ปูนาก็คลุกเคล้าเนื้อหมูนะคะส้มหมูนะพี่น้องจ๋าปูนาก็มาคลุกเคล้าใส่กับแป้งนะคะ แป้งชุบแป้งทอดของโกกินะคะเดี๋ยวหลังจากนั้นปูนาตั้งกระทะไฟร้อนหนึ่งแล้วก็จะนำลงไปทอดนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ฝนก็ตกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากฝนตกนี่โอ้โห ท้องฟ้านี่ก็ สดชื่นสดชื่นนะคะ ช่วงที่มารอทอดหมูเนี่ยเราก็มานั่งชมบรรยากาศที่หลังบ้านไปพลางๆก่อนนะคะ บรรยากาศ ชมบรรยากาศน้ำตก ดูต้นมงต้นไม้เสียงนกเสียงกาไปนะคะ โอเค น้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำเนื้อปลาเนื้อส้มหมูส้มเนี่ยมาทอดนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ ใส่น้ำมันมันพอประมาณแบบไม่ต้องเยอะนะ ไม่ต้องใส่แบบเต็มกระทะท่วมกระทะนะ ใส่พอแบบ พอประมาณน่ะกะกะเอานะคะ มาดูนะ ถ้าเราใส่แป้งโกกินะคะ ลงไปทอดเนี่ยมันจะทำให้ เนื้อหมูนะคะ สีสันสวยงามนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ มาเบิ่งหมูทอดกับพี่น้องจ๋ามาเบิ่งนะจ๊ะ หลังจากที่ปูนาปีนนะคะ ปีนหรือว่า turn around ภาษาไทยก็เอิ้น turn around นะภาษาอีสานก็เอิ้นปีนนะคะ ปีนทางนะพี่น้องจ๋าหลังจากนั้นนะคะ สีสันอุ้ยของหมูในชวนรับประทานมากนะคะตามที่บอกนะคะ เวลาทอดนี่นะคะ เราต้องชุบแป้งทอดมันจะทำให้เนื้อหมูดูสีสันสวยงามน่ารับประทานมากขึ้นนะคะ อันนี้น่าจะได้แล้วนะคะ ได้จะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวปูนาจะตักขึ้นมาใส่จานนะคะ โอ้โหกลิ่นนี้หอม หอมทั่วหลังบ้านเลยกลิ่นของหมู ส้มหมูนะจ๊ะอุ้ยหลังจากฝนตกนี่ท้องฟ้าสดใสนะคะ เขาถึงบอกว่า ฟ้าหลังฝนนี่ย่อมสดใสเสมอ เออมันจริงๆเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวปูน่าจะพาตักใส่จานนะคะ สวยงามขนาดไหน อุ้ยพี่น้องเอ้ยจะมันหอมคักหอมแน่ หอมชวนมากรับประทานมากๆเลย โอ้โห สีสันนี่สุดยอดมากเลยอะ ไหมเนี่ยหน้าตา สวยงามน่ารับประทานมากๆและหลังจากนั้นนะคะ ปูนาก็ จะเอาพริกเนี่ย จะเอาพริกแห้งเนี่ยลงไปทอด เวลาเรากิน ส้มหมูเนี่ย เราก็กินกับพริกเนี่ยพริกแห้งอย่างเงี้ยนะพริกแห้งทอด ทอดก็ไปเยอะๆ นั่นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหมูทอดแล้วก็พริกทอดนะคะเดี๋ยวปูนาจะพาไป รับประทานนะคะกับข้าวเหนียว ร้อนๆนะคะโอ้โหรับรองเลยเดี๋ยวจะไปหั่นหัวหอมแล้วก็ จะไปบีบมะนาวส่วนหน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็รับรองเลยอร่อยแซ่บมากนะคะเบิ่งนะพี่น้องโอ้ยหน้าตาหมูข่อยหมูทอดเห็นไหมถ้าเราใส่แป้งนะคะ ถ้าเราใส่แป้งทอดกรอบมันจะทำให้เนื้อหมูดูสีสันน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะอันนี้คือเคล็ดไม่ลับนะคะก็ ให้เพื่อนๆลองไปทำดูกันนะคะเดี๋ยว จะไปนึ่งข้าวเหนียวนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวจะมา กินกับส้มหมูแซ่บๆนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ มาเข้ามาข้างในบ้านกัน มาดูค่ะมาดู ส้มหมูนะคะเดี๋ยวปูน่าจะพามาบีบมะนาวใส่นะคะ มาดูขั้นตอนการ อันนี้คือปูนาทอดไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปูนาจะมาบีบมะนาวแล้วก็ ใส่พริกทอดนะคะลงไป แล้วก็ใส่หัวหอมแดง เพื่อจะได้รสชาติเข้มข้นขึ้นนะคะมาดูนะคะ โอเคปูนาจะบีบมะนาวลงนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะของ ส้มหมูนะคะ แล้วก็จะใส่หอมแดงลงไป กินแบบนี้นะคะมันจะได้แบบว่ารสชาติที่อร่อยนะคะ ดีกว่าเราไปกินแบบว่าเปล่าๆนะคะ แล้วก็จะบีบมะนาวลงไป ขอบอกเลยว่า มันอร่อยแน่นอนเลยนะคะ เวลาอันปูนาเฮ็ดส้มบ่ว่าเฮ็ดส้มหมูส้มปลาส้มหยังก็ซ่างปูนาสิบีบบักนาวแล้วก็หั่นหัวหอมอย่างนี้ลงไป แล้วก็ ใส่พริกทอดลงไปแล้วมันจะอร่อยเนี่ย ใส่พริกทอดที่เราทอดลงไปเนี่ย มันจะได้รสชาติไม่ต้องเอาก้านมันออกนะ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะนึ่งข้าวเหนียว เดี๋ยวมื้อนี้นะคะปูน่าจะพานึ่งข้าวเหนียวด้วยจ้ะนึ่งข้าวเหนียวกันนะคะ นึ่งข้าวเหนียวเพื่อจะ รับประทานกับส้มหมูด้วยจ้ามาเบิ่งกันด้วยจ้าปูน่าก็จะ ใส่หม้อนึ่งอันนี้ด้วยจ้า ปูนาก็จะใช้หม้อนึ่งอันนี้แล้วก็น้ำซาวข้าวทุกครั้งที่ปูนา ใช้นะน้ำซาวข้าวเนี่ยปูนาจะบ่ทิ้งนะจ้าปูนาจะเอาน้ำซาวข้าวไว้แล้วก็ ปูนาจะเอาไปรดต้นหมอกต้นไม้หรือว่าเป็นรดพวกต้นโป๊ยทรงโป๊ยเซียนนะคะเพราะว่าน้ำซาวข้าวนะมันมีประโยชน์หลายๆอย่างต่อพืชนะคะหรือว่าการ ทำปุ๋ยทำอะไรเนี่ยเยอะแยะนะคะสามซาวข้าวเนี่ยคุณประโยชน์มากมายปูนาจะบ่เคยทิ้งเลยนะจ๊ะ เนี่ยก็จะล้างเอาน้ำซาวข้าวออกโอ้ยมื้อนี้หุงมื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวหลายมื้อนี้ หิวอยากกินอันส้มตำอยากกินส้มตำแล้วก็อยากกินอัน หมูส้ม เนี่ยวันนี้ก็เลยเนี่ยจะ ล้างให้มันสะอาดนะคะ มื้อนี้ฝนตกมืดครึ้มพี่น้องโอ้ยบรรยากาศน่านอนคัก น่านอนอีหลี น่านอนมากๆเลยมื้อนี้ฝนตกตั้งแต่ตอนอันประมาณ10โมงกว่าๆ10โมงเช้าที่ปูนาลงคลิปไปนะคะ โอเคนะคะหลังจากนั้นนะคะปูนาก็อันนี้ก็ได้ น้ำซาวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปูนาก็จะ เอาน้ำใส่ในหม้อนึ่งค่ะ นี่ค่ะได้หวดมาจากเมืองไทยนะได้หวดซื้อมาจากเมืองไทยได้เนี่ยตอนไปเมืองไทยเมื่อปี18 2018ไปซื้อมาจากอัน เมืองไทยถือมานำได้พี่น้องเนี่ยหวดนี่ อยู่อเมริกากับมีพี่น้องแต่ว่า ไปเมืองไทยก็เลยซื้อมาจากเมืองไทยจ้ะ ของบ้านเรามันอันคุณภาพดี ของมันส่งมาอเมริกาบางครั้งมันใส่แป๊บเดียวมันกับพันกับพังแล้วเพราะว่าส่วนมากมันเป็นของเวียดนาม โอ้ยสามีมากอดโอ้ยจะแม่นมากอดไม่แห้งเด้
Working hard, working hard.
I working hard every day. Okay.
I'm just glad you have that. That glass looks pretty good.
They look good?
The glass.
Oh yeah, look clean, Daddy. Awesome. You did a good job.
Thank you.
You're welcome.
Look,
Okay.
check this out.
<laughs> มาเดี๋ยวจะนำข้าวเหนียวไปนึ่งกันด้วยจ้ะ What is that? Oh, the light.
Mm-hmm. See?
โอ้โอเค
See?
โอเค
It's just in, you know?
มาเนี่ยค่ะ
So it'll light up.
มานึ่งข้าวกันนะจ้ะนึ่งข้าว กัน
It'll light up the travertine.
นึ่งข้าวกัน
1, 2, 3.
เห็นไหมง่ายนิดเดียวนึ่งข้าวกันง่ายนิดเดียวนะคะ ปูนาก็จะใส่อันนี้ปิดนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้อันจะเฮ็ดส้มหมูทอดส้มหมูแล้วก็ ส้มตำนะคะ แค่นี้นะบ่เฮ็ดบ่ยากมื้อนี้ขี้ข้านเฮ็ดกับข้าวหลายอย่างจ้ะ นึ่งข้าวเหนียวนี่แหละเป็นว่าเดี๋ยวรอแป๊บนะคะ เดี๋ยวข้าวเหนียวเสร็จนะคะ โอเค มาดูข้าวกันจ้ามาดูข้าวกัน อันนี้คือข้าว เหนียวที่นึ่งไว้นะคะ แล้วเราก็จะมา ปีนมาปีนมาปีนวังเด้อพี่น้องปีนเข่าเด้อเนี่ย ปีนเข่าเลยค่ะ <laughs> ปีนเข่าค่ะปีนเข่านะคะ ปีนเข่านะคะ ปีนเข่านะคะ ปีนอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาไป นึ่งอีกสักประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นปูนาจะนำมา ส่ายเข่าคนอีสานก็เอิ้นส่ายเข่าให้มัน อันเบิดอายพี่น้อง เวลาใส่เข่าเบิดอายเดี๋ยวมันถึงจะมีรสชาติกินหนาอร่อยนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันนะจ๊ะ มาใส่เข่ากันด้วยจ้ะ มาใส่เข่ากันจ้ะ โอ้ยมันก่อนเข่าไปพี่น้อง คุณนะโอ้ย
Right.
โอ้ย ข้าวเหนียวบางคุณนะโอ้ย ใส่ข้าวเหนียวพี่น้อง
First one, Dustin Johnson. Now DJ.
โอเคค่ะปูนาก็ เนี่ย เตรียมกองข้าวไว้เรียบร้อยนะคะ
Right behind the tennis balls and
เสร็จเรียบร้อยนะคะ นึ่งข้าวเสร็จเรียบร้อย อันสาเหตุที่ใส่ถุงพลาสติกแบบนี้เพราะว่าบ่อยากให้ข้าวมันติดกับกองข้าวเลยจ้ะ เวลากินมันจะได้แบบว่ากินง่ายๆได้จ้ะโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาทานข้าวเย็นกันค่ะ มาได้จ้า มากินข้าวนำกัน อันนี้คือหมูนะคะ อันนี้คือหมูทอด ส้มหมูนะคะที่ปูนาทอดไปเรียบร้อยนะคะนี่พี่น้องแซ่บค่ะใส่หอมแดงแล้วก็ใส่พริกขั่ว แล้วก็บีบมะนาวลงไปแซ่บค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือส้มตำสำหรับตัวนี้นะคะก็คือส้มตำนะคะ พี่น้องจ๋าส้มตำใส่น้ำมันปู แล้วก็อันนี้ก็คือซุปบักเขือจ้ะ มากินข้าวนำกันเด้อจ้ะเด้ออันนี้ก็คือข้าวเหนียว เดี๋ยวปูนาสิกินกับอัน เนี่ย กินกับหมูนี่พี่น้องโอ้ยเนี่ยเดี๋ยว หมูทอดด้วยจ้ะอันนี้คือหมูทอดเนี่ยปูนาจะกินอย่างเสียพี่น้องเอ้ยมันกินข้าวกันแซ่บคักคุยตำบักหุ่งพี่น้องผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปูนานะพี่น้อง ปูนากำลังสิกินข้าวโอ้ยแซ่บคักแซ่บคักแซ่บแน่นี่ส้มหมูเนี่ยมันแซ่บอีส้มหมูก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีงามๆด้วยค่ะพี่น้องปูนาจะกินข้าว